ซากุระบานแล้วจ้า อันนี้ซากุระเดะเนาะ คือสิบ่แม่นต้นอูแมะเดะเนาะ อันนี้ซากุระล่ะนี่ บานแล้วต้นนี้บานแล้ว เริ่มบานละ ต้นนี้เพิ่นบานเร็วเดะ นี่ บานเร็วแล้วเพิ่นก็เบิดเร็วพร้อม เดี๋ยวฝนตกใส่ก็บ่ยังแล้วนี่ ฮอดชิงจุกุแล้วจ้า มื้อนี้นัดเพื่อนสาวไปช็อปไทย ไปซื้ออั่นแนวมาไว้กิน ซื้อพวกตีนไก่ หนังหมูมาเฮ็ดแคบหมู อันนี้อั่น หม้องยามาเดงกิตรงนี้ หม้องยามาเดงกิเก่า ตอนนี้บ่แม่นยามาเดงกิละ แต่ก่อนเป็นยามาเดงกิ กำลังสิย่างไปกินอาหารไทยซะก่อนร้านแก้วใจ นัดเพื่อนสาวอยู่ กับอั่นลูกสาวของเพิ่น สามสาวมื้อนี้ไปร้านอาหารไทย เพื่อนสาวอยู่ไสน้อเพื่อนสาว
เอาขวดน้ำไปถิ่มให้เฮา
หอบกระเป๋าไปไสน่ะมาใส่ของ
หอบกระเป๋ามาให้แม่ แม่ซื้ออัน ไอ้ซื้อคิโมโนะ
อ๋อ <laughs>
อ้วน ปะ อันนี้ไอ้
อ๋อ อั่น ชุดกิโมโนติ
สามคน
สามคนนะคะ เดี๋ยวเชิญทางนู้นได้เลยค่ะ กระเป๋าไว้ด้านหน้าได้เลยนะคะ
เอาไว้นี่เจ้าของอือ
เอาไว้ด้านหน้าด้าน
ไว้มุม
ไอ้
มุม
ด้านนอกอะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม อืม เอาเลย これ美味しいよこれ
ลืมบอกเพิ่นบ่ให้เผ็ดเนาะ
บ่เผ็ดเดะล่ะ
บอก
เออบ่เผ็ด
อันนี้ก็บ่ได้บอก
บ่เผ็ด
บอก
เผ็ดหน่อย อันนี้ออกตำไทยบ่ค่อยเผ็ด これ美味しいよ、まりちゃん。美味しい <laughs> มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน อันนี้แหนมคุก
บ่ได้พ้อมารีเป็นปีแล้วบ่แม่นบ่
บ่แม่นสองปี
สองปีบ่
เนาะบ่แม่นสองปีได้บ่
บ่
โอ
塩タンあれであのずっと会会ってなかった。もうにねん経ったかな。
้ そうだな。
そうね。
อืม ตอนนั้นไปกินอันนั้น
うん。
ก็บ่ได้ไปกินอีกเลย <laughs> จ้า กะเพราไข่ กะเพราเนื้อไข่ดาว <laughs> อืม พากันกินข้าวแล้วบัดทีนี้ก็สิย่างไปหา อั่น ตู้เก็บกระเป๋าเดะทีนี้ เพราะว่าสิไป อั่น สโตร์ไทยต่ออีกนะ ไปซื้อ อั่น พวกบักหุ่ง มาไว้ตำกิน แล้วก็สิไป อั่น ร้านคนจีนน่ะ ช็อปหัววัว เอาหนังหมูกับตีนไก่ ไปไว้เฮ็ดแคบหมูกับน้ำยาขนมเส้น อยู่ไกลเติบอยู่เดะนี่ สิมีบ่บุนี่คนหลายหลายเดะมื้อเบิ่งรถคันนี้ตารักตารักเนาะรถ
の中で正しい方向性に向かっているのかっていうのはあり得る。やはりこう日本と他の国というのを比べるというのは、日本かなり強い部分があったんではないかなと。ただ今の日本というのは、今の日本人のというのはもう自分のことだけで精一杯で、あのあまり他人を思いやるとか、あの地域を地域のことを考えてみるとか、そういう機会っていうのが少なくなっている。で、何でも自由だ自由だという言葉に踊らされて、まあ、自由と自由と、あのまあ、権利とかそういうのを履き違えたり、自由、自由であれば一番いいなと思っても自分さえ良ければという、そういう間違った方向に行っちゃったりとか、そういう人たちがやはりちょっと増えてきている。そうなると、この日本っていうのは今後どうなるのかなっていうのを少し考えてほしいです。日本人っていうのはやはり思いやりを持つ民族、思いやりを持って一つの日本を持つっていうのが一番大切なんじゃないかなと。それが一番日本に、日本にとってより良い、住みやすい国になっていくんじゃないかなと、えー、自分は思っております。すいません、拙い演説でありますが、これで自分の話を終わらせていただきます。ご清聴ありがとうございました。